คุณยายนา คุณยายนาบ่ได้ขึ้นไลฟ์บ่ยายนานี่ สวัสดีทักทายจ้า อยู่เด้อเนาะคุณ เอ ไอ เนาะจ้ะ ค่ะเนาะค่ะ ไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ แต่ก็ไม่เรื่อยเปื่อยเนาะ มีอะไรเราก็ทำลงไปนะคะ เอ้าอยู่จั่งซี้แม่ยายตุกี้เฮ็ดจั่งใดเดี๋ยวข้อยว่างข้อยสิไปไสดีเนาะ ไปกุดบากหาครูทองม้วนพู้นบ่ข้อยว่าไปหาน้องคอฟฟี่น้ำ อืม ไลฟ์สดมื้อละสองเวลาเนาะ ลางเทื่อตอนยามช่วงมันมีอันนั้นนี่เสียงเพลงเรายากเวียก นั่งเลยสองชั่วโมงยายค่ะ คลิปเพิ่นปังเนาะ ยอดเหรียญเพิ่นก็ได้หลายตั่ว น้องมนต์แหม ของยายบ่ปังดอกค่ะ บ่ฮอดห้าร้อยจักคลิปอัดแล้วข้อยตาย เอ้า ขออภัยเพิ่นบ่ให้เว้าคำนี้ จั่งซี้ตั่ว คลิปไลฟ์สดจักผิดเพราะหยังนำกันนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นตรวจเข้าให้แล้วก็บ่มีหยังดอก แต่ว่าตอนเพิ่นขึ้นสีแดงอันนั้นก็นั่นดอกก็สีเขียวหมดคือเก่า ก็ยังจ้ะ ถ้าเบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังมาอีกบัดนี้ ข้อยก็มือข้อยก็ไวไวเดะเข้าไปกด แล้วหายไปนะ เป็นภาษาอังกฤษจักเพิ่นสั่งอิหยังเดียวอะ อ่า ก็ไปให้บ้าง ไปให้ที่เขาเจ้ามาให้เราชั่วโมงเต็มๆก็เปิดตาไว้ให้ก็มีอยู่ค่ะเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไร อันนั้นก็หายไปแล้วล่ะยายนวยเอ๋ยเนาะ หายไปเองเลยนะ อันที่ส่งไปให้ดูเนาะยายนวย อืม บัดนี้เพิ่นคือจั่งมีเป็นรูปนี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณมากค่ะ เวลาเท่าใดพ่อยแปะไว้ให้ยายแหน่ เพราะว่าช่วงนี้ก็เข้าไปเป็นกำลังใจให้น้องๆ มาเปิดคาบการมองเห็นร่วมกันจ้านะคะ สวัสดีค่ะ ยายนาเป็นจั่งใดยายนา อันนี้ละ ให้ให้เฮาคนละกล่องสิแม่ค่ะก็กินจ้ะ สวัสดีนะคะ คุณน้องสุพจน์ชายทวีปกำลังรับชมจ้า ดีแล้วเพิ่นก็ลบให้เราแล้วก็หายไป <laughs> นะคะ ยอดเหรียญยอดอะไรก็ยังวิ่งอยู่เหมือนเดิมนะคะ ยง จมูกน้องนางก็โด่ง คิ้วโค้งเหมือนวงลูกเขียว บูส่งน้ำอุ่นไว้จิบ อ่า ตื่นดึกลุกเช้านอนน้อยๆบาดนี้ ตั้งมือแทบบ่ได้อาบน้ำอยู่ ยังเคลียร์อะไรหลายๆอย่าง ยายคล้ายๆยายก็เล่นแต่หน้าฟีด ยังบ่ทันได้เข้าแบบ เยี่ยมบ้านค่ะ ยายตุ๊กกี้บ๊ายบาย ส่ำนี้ล่ะยายตุ๊กกี้เอ้ย คือสิบ่มีผู้ใดมาอีกดอกค่ะ เพราะว่ามื้อเช้าเขาก็บ่ได้เข้าไปให้ จ๊ะเอ๋ สวัสดีจ้า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ เข้ามาเพิ่มพลังบวกคุณอสมสมหมายค่ะ ขอบคุณนะคะยายนา สวัสดีค่ะนะคะ ยินดีต้อนรับนะคะ ตั้งค่านะ ยายก็แปลกใจ กดโพสต์ไปทำอะไรผิดอะไรหรือเปล่า มันจะพูดโฆษณาใน stream คล้ายๆแบบนี้ล่ะ เป็นน้องป้องปายเฮาเนาะจ้าเนาะค่ะ ยายก็ได้บ่ใครมีอันนี้ปานใดดอก มาทักมาทายกันซื่อๆนี่ล่ะเนาะจ้า เช้าถึงเที่ยงไปอบรมอีกนะคะ ใส่เสื้อขาว เป็นแม่ชีครึ่งท่อนเลยนะคะพรุ่งนี้ ค่ะ น้องสมัย โอ้ย เจ็บคิงแน่ตุกี้ไปออกกำลังกายได้มื้อนี้ไปทดสอบอีหยังแน่ดอก โอ้ย เจ็บคิงเลยเป็นบ่สดชื่นนะขอสิอาบน้ำก่อนเนาะนะคะ จ้า ตามสบายนะคะ จ้า ใครมีธุระก็เดินทางต่อเนาะจ้าเนาะ ยายอสมจักหน่อย อีหยังเนาะ เพลงจินตลาแหละ คุณแม่ชีละมักมักคือบ่ร้องเพิ่นว่า โอ้ยแม่ก็ได้เพิ่นบ่ให้ร้องเนาะซั่นดอก นิ่งเฉยก็ไม่ได้นะยายโจกจ๋า บางทีเพิ่นก็คลิปเราก็มีผิดกฎอยู่นะคะ เราต้องได้ตามลบนะคะยายน้อยขอบคุณมากมายเลยนะคะ มาทักทายมาส่งกำลังใจ ให้แค่คนละนิดคนละหน่อยก็เดินทางต่อนะคะ ไม่เป็นไรนะจ๊ะค่ะพลอยค่ะ เที่ยงเนาะค่ะเนาะ เที่ยงนี่ก็ไม่มีแล้วแหละ เที่ยงไม่มี อ่า เปลี่ยนเปลี่ยนกันไปเนาะ คือกันข้อยจักบ่ทันได้ลบหมดดอก คือข้อยก็เฮ็ดบ่ค่อยเป็นปานใดดอก ข้อยไปเฮ็ดมั่วๆเลยเด้อยายตุกี้เอ้ย อันนั้นคือกัน ยายเพ่งตานี่ล่ะแต่ข้อย อืม ไปอบรมมาค่ะ เสื้อลาย น้องใส่เสื้อลายใช้ไรไม่น้อชื่อปัญหาหรือเปล่า ถ้ามันเป็นสีเทาๆนะ เออ ตามลบคลิปก็เยอะแยะในนี่คลิปไลฟ์สด คลิปสตอรี่ค่ะ เสียงเฮาพากย์เองก็ยังผิดเพื่อนทุกคน สวัสดีพี่น้องป้องปายทุกคนทุกคนเด้อเนาะจ้ะ ขอบคุณมากมายเลยนะคะ วันนี้ยายอสมก็มาไปลินใหม่ๆเนาะเขาสิเว้าสู่ฟังยายตุกยายว่าซั่นเนาะเราก็คนนั่นนี่เนาะเราก็เว้าจังซี่ เจ้าเข้าไปเบิ่งคลิปเจ้าเด้อจั่งใส่เขาเจ้าเข้ามาบ้านให้เพื่อนๆเต็มที่เด้บัดนี้บ่ได้ไปหาเลาะเด้บัดนี้ยายอสมเนาะเข้างานเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่ไม้ สวัสดีหลายค่ะคุณน้อง ยายก็มาเปิดค่าการมองเห็นนี่ล่ะน้องเอ้ยเนาะค่ะ คุณยายจ๋าเนาะ อ่าปลดล็อกอยู่ยายโอ้ยเจ็บคิงแน่ตุกี้ไปออกกำลังกายได้มื้อนี้ไปทดสอบอีหยังแน่ดอก โอ้ยเจ็บคิงเลยเป็นบ่สดชื่นนะขอยสิอาบน้ำก่อนดอก ยายก็ได้ เออจักมันเป็นจั่งใดมันมันบ่แล้วงานหลวงเพิ่นงานจั่ง อ่า ยายอสมก็บ่เก่งเนาะค่ะเนาะ จ้านะคะ ขอบคุณค่ะ คุณน้องไพวันไพเรืองโสมสวัสดีนะคะไพไหลเฮาคือบ่เห็นกันเลยสาวไหล เจ้าเปิดบ้านมื้อใดสาวไหลเจ้าได้ยืนยันตัวตนอยู่บ่ยายตุ๊กกี้ก็สวัสดีคุณยายบุญล้วนเด้อนะคะ เสิร์ฟกาแฟข่อยแล้วยายตุ๊กกี้นี่ ข้อยสิไปบ้านแมวไล่วันอยู่บ่มื้อนี้ ข้อย โอ้ยมันต้องเอาใจใส่อีหลีเด้น้องติ๊กเอ้ย บางคนเขาเจ้าจนเป็นไข้เป็นหนาวพุ่นเด้น้อง ค่ะยายนวยขอบคุณนะคะสวัสดีจ้าคุณน้องพลอยจันทร์นะคะ เลยบ่ใครได้เข้าไปชมไลฟ์สดให้เพื่อนๆอย่างเต็มที่ปานใดเนาะเฮาก็บ่ได้เสียบแบตเสียบหยังบักใดพุ่นเด้ลาว นะคะอืม จักสิว่าจั่งใดแต่ละมื้อละเว็นมื้อนี้ร้อนยายหนังสือลอยขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ ยายก็จำได้อยู่ก็โพสต์ไปบัดนี้ยายก็ยังบ่มั่นใจเด้ เนาะยามมื้อเช้ามาตีห้ายายก็ขึ้นเปิดบ้านอันเรือนผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็เลยบอกว่าประชุมกันนะจะไปงานวันอสม เออเพิ่นก็ชวนกินส้มตำส้มหยังก็กินนำหมู่เพิ่นค่ะสวัสดีค่ะยายตุ๊กกี้ก็สวัสดีค่ะนะคะ น้องมนต์เราไปแล้วล่ะคลิปเราก็ปังๆคลิปเต้นซื่อๆใจให้เด้อเนาะค่ะ ฮัลโหลฮัลโหล แม่โทรมาค่ะนะคะขึ้นเวทีนะคะสวัสดีค่ะคุณน้องพังมาอีก สวัสดีจ้า คุณยายบุญล้วนจ๋าสวัสดีจ้าเฮงปังเช่นกันนะคะสาวไหลทุกคนด้วยนะจ๊ะจ้า เนาะ ยายหน่วยไม่รู้จะทำยังไงทำไป ทำไปเรื่อยๆแล้วกัน หยอดเหรียญก็เรียนอยู่ดอกแต่ละมื้อแม่นนหาซิตี้จ๋า สวัสดีนะคะที่มาส่งกำลังใจให้ลูกสาวจ้าคุณแม่คนสวย และรวยปัง <laughs> มันสิแฮงคอยบ่ได้เล่นนะฟีดแห้งละแห้งเงียบเหงากันล่ะยายตุกี้เออ แม่นนี่เลยได้ อยู่ดีสำบายอยู่บ่ยายโจกโอ้จ้ะขอตัว ลงคลิปก่อนค่ะจ้ายายนะตามสบายเลยจ้ะยายก็แค่พัดลมนะคะฝนก็ไม่ตก สวัสดีทักทายค่ะหนึ่งดวงตานะคะขอบคุณมากมายเลยจ้ะนะคะ หนึ่งดวงตานะคะไปอ่านอีหยังน้องสิแหม่เป็นภาษาอังกฤษก็เป็นสีเหลืองมันเพิ่นให้ข่อยติดเหลืองอีกติบัดนี้ แต่ว่ายอดเหรียญก็แล่นอยู่ยายตุกเอ้ยแต่ว่าบ่หลายดอกงานให้ เพิ่นอยู่อะไรแบบนี้นะคะร้อนนะคะวันนี้อากาศร้อน อากาศร้อนมากเลยค่ะวันนี้น่ะอืมเปิดไฟกับขนมปังนะคะจะไม่ให้หลับให้นอนกันเลยละวันนี้น่ะนะคะ ขอบคุณค่ะนะคะข่อยก็เฮ็ดสิบแปดนาฬิกา ในช่วงเวลายามเย็นยามเย็นยามแลงนะคะจะใครผ่านไปผ่านมาก็ทักทายยายอสมได้เลยนะคะส่งกำลังใจให้ยายดีใจได้ยายหน้าเนาะคันได้เห็นคู่ย่างคู่แนวเนาะจ้าเนาะ เห็นทั้งดวงตาเห็นทั้งโปรไฟล์ขอบคุณคุณพี่ เอ ไอ ด้วยนะจ้าเดือนจ้า คุณยายบุญล้อมบุญล้วนบ่หูเด้ยายเพิ่งมาเปิดโทรศัพท์เอ้าอีกแล้วยายบุญล้วนค่ะ คันอันใดบ่ได้อีหลียายจังสิไปหาถามคนจังซี่แหมค่ะ อืมเนาะ จ้าน้องไหมจ้า ตามสบายเลยจ้าตุก ของเจ้ายังว่าอันนั้นอยู่ยังเป็นฉากซื่อๆของเราดับปึ๊บปับปึ๊บปับอยู่ เดี๋ยวสิเข้าไปบ้านเราอยู่บอกว่าเรานะคะเออ เอองานหลวงงานลาดเนาะค่ะเนาะแม่น แต่ว่าสิตัดหญ้าหลังเรือนนี่น้อยๆก็ยังบ่ทันได้เลิกยามยามเลิกยามกันยังไม่ผ่านเลยค่ะอ้าว น้องติ๊กยังไม่ผ่านบ่ค่ะ อันยายคิดว่าน้องติ๊กผ่านแล้วคือเห็นลงแต่คลิปยาวท่านพี่เปาขอคารวะนะคะ ขอคารวะค่ะนะคะ สวัสดีนะคะ คุณน้องสุพจน์ชัยทวีนะคะเนาะ จ้ะขอบคุณหลายๆนะคะจ้ะ ฮ้อนค่ะ เปิดพัดลมสองเกียร์สองผลย่ายก็ได้เลยวันนี้ไม่เห็นดวงตาเลยเห็นคอมเมนต์เลยนะคะ วันนี้นี่แหละ อยากลุ้นเนาะยายนาในแต่ละวันเนาะ มาเปิดบ้านเล็กๆปัญหาหรือเปล่า ถ้ามันเป็นสีเทาๆนะ ตามลบคลิปก็เยอะแยะในนี่คลิปไลฟ์สดคลิปสตอรี่ค่ะ เสียงเฮาพากย์เองยังผิดผิด